I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.
อันเนี้ยนะครับ น้ำตรงนี้นะครับ มันมาจากสระของผมนะครับ มาจากสระผมนู่นครับ นู่นครับสระตรงนู้นนะครับ มันล้นออกมาจากสระนะครับ แล้วมันก็จะปกติมันก็จะไหลเข้าไป ที่ของคนอื่นเขานะครับ นี่ครับ คราวนี้ผมก็เลยให้น้องนะครับ ให้น้อง <coughs> ขุดลอกตรงนี้นะครับ ขุดลอกตรงนี้แล้วก็ให้น้ำมันไหลเข้าไปตรงร่องมะพร้าวผม เนี่ยครับ สิ่งที่ผมต้องการเลยนะครับ นี่ผมต้องการเลย น้ำก็จะไหลเข้าไปที่ร่องมะพร้าวผม ตอนนี้นะครับ ก็ใช้เวลา7 ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จ เกือบ 90% นะ 90% นะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ยังได้อยู่นะครับ ได้อยู่ เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็จะปล่อย <coughs> ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ผม นะครับ มาที่แปลงมะพร้าวได้เลยนะครับ โดยจะปล่อยนะครับ มาแปลงข้างบนนะครับร่องข้างบนที่ ให้น้องเขานะครับ น้องไก่นะครับ ขุด5ร่องนะครับ นี่ ร่องที่5นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องมา ปรับนะครับ ปรับ ดินนะครับ ให้มันดูเรียบร้อยหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะให้ น้องเขา ปรับให้เนี่ย อาจจะเสียเวลานะครับ อาจจะเสียเวลา เพราะว่า ชั่วโมงหนึ่งก็ชั่วโมงละ700นะ เราต้องใส่ไป เรามาทำเองได้ครับ เรื่องการปรับหน้าปรับ ให้มันเรียบร้อยดินให้มันเรียบร้อย มันก็จะเป็น ดุมๆดอนๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ร่องแรกรู้สึกว่าจะลึกเลยนะครับ แล้วก็ได้น่าจะได้มาตรฐานกว่า กว้างกว่าด้วยเกือบเมตรหนึ่งนะครับร่องแรกนะ ร่องแรกก็เกือบเมตรหนึ่งเลย ใช้ได้เลยนะครับก็โอเคนะ ตอนแรกก็ กะว่าจะเอา ปลาหมอนะครับปลาหมอชุมพรมาปล่อยนะครับ แต่เมื่อกี้ได้คุยกับน้องแล้วเนี่ย นะครับ <coughs> ปรากฏว่า น้องนุชนะครับ น้องนุชนั่นคือเจ้าตัวเงินตัวทองเยอะมากเลยที่คลองนะครับ ที่คลองเนี่ยเยอะมาก คือปลาก็ไม่เหลือครับแต่ถ้าเราจะเอาปลามาปล่อยแถวเนี้ยแล้วมันอยู่ไกลด้วยนะครับคิดว่าไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะเหลือให้เรากินนะครับ เยอะมาก นะครับ เพราะว่าในคลองเนี่ย อุดมสมบูรณ์นะครับไปด้วยน้ำด้วยปลา แล้วก็จะมีตัวเงินตัวทองนะครับ สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ ก็อาจจะต้อง มา ปรับปรุงเองนะครับโดยใช้จอบนะครับโดยใช้จอบ นะครับ นี่ครับให้ดู ได้นะครับโอเคนะ ก็ประมาณนี้ครับ 5,000 นะครับ เสร็จแล้วก็ 5,000 ให้ดูนะครับตรงเนี้ย ยัง ดินยังแบบเปียกๆเลยนะครับดินยังเปียกๆเลย คราวนี้บรรดาวัวก็ไม่สามารถนะครับ ไม่สามารถที่จะมานี่ได้แล้วนะครับหรืออาจจะถ้าปรับดีเขาอาจจะมาเดินกินได้นะ อาจจะมาเดินกินแค่เล็มหญ้าได้ก็อาจจะเดิน เลาะนะครับตามเนี้ยตรงเนี้ยครับ ถ้าปรับให้ดีๆนะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ น้องไก่นะครับ ทำ5แถว5ร่องนะครับ5ร่อง ร่องหนึ่งก็นะครับร่องหนึ่งเนี่ย แถวหนึ่งนะครับมะพร้าวเนี่ย ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 7ต้นนะครับประมาณ7ต้น ประมาณ7ต้น ประมาณ7ต้นนะครับ สบายใจแล้วนะครับ อันนี้ต้นมันตายต้นหนึ่งเนาะ ตรงนี้นะครับเราจะต้องมา ซ่อมนะครับอาจจะเอาเป็นต้นไม้อื่นนะครับอาจจะเป็น แนว ดูว่า เอาต้นไม้อื่นก็น่าจะเป็น ผักหวานนะครับผักหวานป่าหรือว่า สะเดาทวาย เดามันนะครับ แต่ปีใหม่ผมก็จะมาจัดการกับ ทางมะพร้าวนะครับที่มัน แห้งๆเนี่ยครับ อาจจะลากไปสูงนะครับซึ่ง มันเป็นเกาะกำบังของแมลงที่เกาะอยู่นะครับเห็นแล้วล่ะครับ นะครับถ้าเกิดนั่นเราก็ต้องมา ดู ยิ่งตกเย็นก็ยิ่งเห็นเนาะ กำลังดึงช่อเลยติดจันไม่ให้ดึงช่อกำลังติดจันนะครับมะพร้าวกำลังติดจันเยอะเลย นะครับน้ำมาเลยนะฮะ มาเลยนะครับ เนี่ยครับ พอทำแล้วมันก็น่าสนใจ นะครับเดี๋ยว นะครับ ดูภาพนะครับ นี่ครับต้องมาดึงนะครับดึงอะไร ได้นะครับ สุดยอดละแค่นี้ก็ขอบคุณน้องเขานะครับที่มาทำความฝันของเรานะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5:20 นะครับ เราก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับ สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ